ฝนตกปรอยๆยามค่ำถนนสายเล็กในชุมชนแออัดเต็มไปด้วยแสงไฟสลัวและกลิ่นโคลนชื้นเด็กชายคนหนึ่งวิ่งเท้าเปล่าในเสื้อผ้าขาดๆถือถุงขนมปังที่ห่อด้วยกระดาษเก่าแน่นในมือนั่นคือมิวเด็กชายวัย12ที่กำลังรีบกลับบ้านไปหาแม่ที่นอนป่วยอยู่บนเตียงไม้เก่าเสียงลมหอบเบาๆดังขึ้นท่ามกลางฝนที่เริ่มแรงขึ้นมิวก้มหน้าวิ่งแต่แล้วเสียงดังโครม ทำให้เขาสะดุ้งสุดตัวกลางถนนมีชายชราล้มลงอย่างแรงรถหลายคันชะลอแต่ไม่มีใครหยุดคนเดินผ่านบางคนเหลือบมองแต่ก็เดินต่อไปเหมือนไม่เห็นอะไรเลือดสีแดงไหลซึมออกจากหน้า ผากชายคนนั้นชุดสูทราคาแพงเปียกโชกด้วยน้ำฝนมิวมองรอบๆไม่มีใครช่วยเขากัดริมฝีปากก่อนจะวางถุงขนมปังลงกับพื้นวิ่งเข้าไปพยุงชายชราทั้งที่ร่างตัวเองสั่นเทาคุณลุงลุงได้ยินผมไหม เสียงเด็กน้อยสั่นเครือมือเล็กๆสั่นขณะพยายามประคองหัวชายคนนั้นไม่ให้กระแทกพื้นฝน เริ่มตกหนักจนสายตาพร่ามัวแต่มิวไม่ถอยเขาตะโกนขอความช่วยเหลือช่วยด้วยครับมีคนเป็นลมไม่มีเสียงตอบมีเพียงเสียงเครื่องยนต์ห่างๆและสายฝนที่ตกกระทบพื้นถนนมิวมองไปที่โทรศัพท์เก่าของตัวเองหน้าจอแตกไร้สัญญาณเขาตัดสินใจวิ่งไปขอความชัก ช่วยเหลือจากร้านข้างทางแต่ถูกปฏิเสธอย่ายุ่งเลยเด็กมันอาจเป็นขี้เมาหรือพวกหลอกต้มก็ได้ คำพูดนั้นเหมือนมีดบาดใจเด็กชายเขามองชายชราที่ยังหมดสติอยู่กลางถนนแล้วตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเขาเอาผ้าขี้ริ้วจากกระเป๋ามาซับเลือดที่หน้าชายชราแล้วลากร่างนั้นเข้าไปหลบฝนใต้ชายคาเก่าๆข้างถนนลุงลุงอย่าหลับนะครับเดี๋ยวผมจะไปตามคนมาช่วยในขณะนั้นเองแสงไฟรถหรูสีดำเงาวับสาดเข้ามาเต็มสายตารถจอดสนิท กระจกรถลดลงช้าๆภายในคือหญิงสาวแต่งกายดีเธอจ้องมิวกับชายชรานิ่งก่อนพูดเสียงเรียบว่าเด็กนั่น นายไปทำอะไรกับคุณปู่ฉันคำพูดนั้น ทำให้มิวชะงักคุณปู่เขาหันกลับไปมองชายชราที่เพิ่งช่วยไว้แล้วหัวใจเต้นแรงอย่างไม่รู้สาเหตุหญิงสาวรีบลงจากรถกรีดร้องเรียกคนขับให้โทรเรียกรถพยาบาลทันทีมิวถอยออกช้าๆด้วยความสับสนและกลัวจะถูกเข้าใจผิดแต่ก่อนจะหนีไปเขาได้ยินเสียงอ่อนแรงแผ่วเบาจากชายชราขอขอบใจเจ้าหนูคำพูดนั้นทำให้มิวหยุดนิ่งน้ำฝนไหลผ่านแก้มที่เปียกชื้นเขาก้มลงมองชายชราที่เขาเพิ่งช่วยไว้ด้วยหัวใจที่อบอุ่นไม่รู้เลยว่าชายที่เขาช่วยในคืนนี้คือเจ้าของบริษัทพันล้านที่จะเปลี่ยน นิยนชีวิตเขาไปตลอดกาลรุ่งเช้าวันถัดมาแสงแดดอ่อนส่องลอดหลังคาสังกะสีเก่าที่มีรูรั่วเป็นรอยมากมายมิวตื่นขึ้นพร้อมเสียงไอแผ่วๆจากแม่เขารีบหันไปดูแม่ครับดื่มน้ำหน่อยนะหญิงวัยกลางคนร่างผอมบางพยายามยิ้มทั้งที่หน้าซีดเธอชื่อดาวอดีตแม่ค้าขายข้าวแกงที่ล้มป่วยเพราะทำงานหนักจนร่างกายทรุดมิวเทน้ำจากขวดพลาสติกให้แม่แล้วหยิบยามือสองจากกล่องไม้เล็กๆที่เก็บอย่างระมัดระวังวันนี้มิวไปส่งขนมปังอีกเหรอลูกครับแม่ผมจะรีบไปแล้วรีบกลับจะได้มาช่วยแม่ซักผ้าคำพูดธรรมดาแต่แฝงด้วยน้ำเสียงมั่นคงขอ งเด็กชายทำให้ผู้เป็นแม่ยิ้มจางๆลูกแม่โตเป็นผู้ใหญ่เร็วเหลือเกินบ้านของมิวเล็กจนแทบเรียกว่ากระท่อมไม่ได้ฝาผนังบังจนได้ยินเสียงรถเมล์จากถนนใหญ่มุมห้องมีโต๊ะไม้ตัวเดียวที่ใช้ทั้งกินข้าวและทำการบ้านรูปครอบครัวเล็กๆในกรอบเก่าแขวนบนผนังมีพ่อแม่และมิวตอนยังเล็กแต่พ่อหายไปจากภาพชีวิตจริงตั้งแต่มิวจำความได้เขาไม่เคยรู้ว่าพ่ออยู่ที่ไหนรู้เพียงว่าทิ้งแม่ไว้พร้อมหนี้ก้อนใหญ่และคำขอโทษที่ไม่มีวันได้ยิน หลังจากดูแลแม่เสร็จมิวสะพายถุงขนมปังที่รับมาขายจากร้านเบเกอรี่ในตลาดเขาเดินฝ่าความ ร้อนและควันรถไปตามตรอกเสียงผู้ใหญ่บางคนแซวไงไอ้มิววันนี้ขายได้กี่ถุงละยังไม่รู้ครับลุงแต่ผมต้องขายให้หมดเด็กชายยิ้มตอบทั้งที่เหงื่อชุ่มเสื้อแม้จะเหนื่อยแต่เขาไม่เคยบ่นเพราะทุกบาททุกสตางค์คือค่ายาและค่าข้าวของแม่กลางวันนั้นเขาเห็นกลุ่มเด็กวัยเดียวกันแต่งชุดนักเรียนสะพายกระเป๋าใหม่เดินหัวเราะผ่านหน้าไปมิวเผลอมองด้วยสายตาเหม่อมือกำสายขนมปังแน่นเขาอยากเรียนอยากมีเพื่อนอยากมีชีวิตแบบนั้นแต่ความจริงมันต่าง เขาต้องเลือกระหว่างความฝันกับชีวิตของแม่ในเย็นวันนั้นเองขณะมิวเดินผ่านจุด ที่ชายชราล้มเมื่อคืนเขามองพื้นถนนที่ยังมีรอยเลือดจางๆเหลืออยู่หัวใจเขาเต้นแผ่วเบา หวังว่าลุงคนนั้นจะไม่เป็นอะไรมากเขาไม่รู้เลยว่าภาพจากกล้องวงจรปิดในคืนนั้นได้บันทึกการกระทำของเขาไว้ทั้งหมดเด็กชายตัวเล็กในเสื้อเก่าๆก้มลงช่วยชายชราที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ภาพนั้นกำลังถูกเปิดดูบนหน้าจอในห้องทำงานใหญ่ของธีรัตน์ชายชราผู้เป็นเจ้าของบริษัทพันล้านที่เพิ่งฟื้นจากอาการหมดสติธีรัตน์มองภาพนั้นอย่างนิ่งงันแววตาแฝงความสงสัยและอบอุ่นปนกันเด็กคนนี้ ช่วยฉันไว้เหรอเสียงทุ้มต่ำเอ่ยขึ้นเบาๆก่อนที่เขาจะหันไปสั่งเลขาหาข้อมูลเด็กคนนี้ให้ฉันหน่อยฉันอยากรู้ว่า เขาเป็นใคร ขณะที่มิวไม่รู้เลยว่าโลกของเขากำลังจะเปลี่ยนจากเด็กชายยากจนในชุมชนเล็กๆสู่เรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิด3 วันหลังเหตุการณ์คืนนั้นมิวกำลังยืนขายขนมปังอยู่หน้าตลาดเหมือนทุกวันเสียงเรียกลูกค้าดังเจือความหวังในแววตา ขนมปังร้อนๆจ้าถุงละ10 บาทเองครับเขายิ้มแม้แดดจะร้อนจนแสบผิวในตอนนั้นเองรถตู้สีดำคันหนึ่งก็มาจอดเทียบประตูเลื่อนเปิดออกอย่างนุ่มนวลชายในชุดสูทสีเข้มก้าวลงมาใบหน้าสุภาพแต่แฝงอำนาจเขามองมิวด้วยสายตาจริงจังหนูชื่อมิวใช่ไหมเด็กชายชะงัก มือที่ถือถุงขนมปังสั่นเล็กน้อยคอครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับชายคนนั้นยิ้มบางๆเปล่าเลยหนูมีคนอยากพบหนูมิวมองชายแปลกหน้าด้วยความลังเลใครเหรอ รับคุณธีรัตน์คนที่หนูช่วยไว้คืนนั้นเขาอยากขอบคุณด้วยตัวเองหัวใจมิวเต้นแรงเขาแทบไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยินคุณลุงคนนั้นฟื้นแล้วเหรอครับใช่เขาปลอดภัยดีและอยากเจอหนูมากมิวหันมองถุงขนมปังที่ยังขายไม่หมดแล้วคิดถึงแม่ที่รออยู่บ้านผมต้องกลับบ้านไปดูแม่ก่อนครับชายชุดสูทพยักหน้าอย่างเข้าใจเราแค่จะไปเยี่ยมไม่นานคุณธีรัตน์อยากพูดขอบคุณเท่านั้นสุดท้ายมิวตัดสินใจขึ้นรถ ด้วยความเกรงใจและไม่รู้เลยว่าความตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนชะตาของเขาไปตลอดชีวิตรถตู้แล่นเข้าสู่ย่านหรูเงียบส งบมีแต่เสียงเครื่องยนต์กับหัวใจที่เต้นแรงของมิวเขามองตึกสูงบ้านหลังใหญ่สวนที่ตกแต่งสวยงามราวกับอีกโลกหนึ่งเมื่อรถจอดที่คฤหาสน์สีขาวเขาก้าวลงด้วยเท้าเปล่าเหงื่อซึมที่มือทำให้เขากำถุงขนมปังแน่นประตูบานใหญ่เปิดออกเชิญครับกลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยมาแทนกลิ่นฝุ่นในตรอกแคบที่เขาคุ้นเคยชายชราในชุดนอนสีขาวนั่งอยู่บนเก้าอี้ริมหน้าต่างใบหน้าซีดแต่มีรอยยิ้มอ่อนโยนมิวใช่ไหมเด็กชายพยักหน้าเงยหน้ามองด้วยแววตาประหม่าธีรัตน์ยื่นมือออกมาเข้ามาสิลูกมานั่งใกล้ๆฉันหน่อยมิวเดินเข้ามาช้าๆนั่งลงต่อ ตรงข้ามชายชราผมดีใจที่คุณลุงไม่เป็นอะไรครับฉันต้องขอบใจเธอต่างหากถ้าไม่ใช่เพราะเธอฉันอาจไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้คำพูดเรียบง่ายแต่จริงใจนั้นทำให้มิวก้มหน้าด้วยความเขินเขายื่นถุงขนมปังให้ผมเอาขนมปังมาฝากครับทำเองที่บ้านธีรัตน์รับไว้ด้วยรอยยิ้มขอบใจมากมิวขนมปังของเธออาจจะมีค่ามากกว่าที่เธอคิดก็ได้นะเขาหันไปพยักหน้าให้เลขาก่อนที่หญิงสาวในชุดเรียบร้อยจะเดินเข้ามาพร้อมซองสีขาวนี่คือของตอบแทนเล็กน้อยจากฉันมิวรีบส่ายหน้าไม่ครับผมไม่ได้ช่วยเพราะอยากได้อะไรผมแค่อยากให้ลุงปลอดภัยเท หานั้นคำตอบนั้นทำให้ชายชรานิ่งไปชั่วขณะในแววตาแฝงความอบอุ่นปนเศร้าโลกทุกวันนี้มีคนที่พูดแบบนี้น้อยเต็มทีธีรัตน์หัวเราะเบาๆก่อนจะพูดต่องั้นอย่างนี้ดีไหมมิวอยากมาอยู่ที่นี่ไหมฉันอยากให้เธอมาช่วยงานเล็กๆในบ้านแลกกับค่ารักษาแม่เธอมิวชะงักดวงตาเบิกกว้างผมจะได้ดูแลแม่ได้จริงๆเหรอครับแน่นอนลูกฉันสัญญาน้ำตาไหลเงียบๆบนแก้มของเด็กชายเขาก้มลงไหว้จนมือสั่น ขอบคุณครับคุณลุงผมจะไม่ทำให้ผิดหวังครับและนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่จากเด็กชายที่ไม่มีแม้แต่รองเท้า ใส่สู่โลกที่เต็มไปด้วยอำนาจเงินทองและความลับที่กำลังรอเปิดเผยผ่านไปหนึ่งสัปดาห์หลังมิวเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์บ้านหลังนี้ใหญ่จนเขาแทบหลงทางในวันแรกแต่ถึงจะมีเตียงนุ่มผ้าห่มและอาหารดีๆทุกมื้อหัวใจของมิวกลับรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูกทุกครั้งที่เขาเดินผ่านเหล่าคนรับใช้พวกเขามักแอบกระซิบเด็กจนอะไรไม่รู้ ได้มาอยู่ในบ้านท่านได้ยังไงเห็นว่าเป็นคนช่วยคุณธีรัตน์ไว้น่าสิแค่โชคดีชั่วคราวแหละมิวได้ยินทุกคำแต่ทำได้เพียงยิ้มจางๆเขาไม่โต้ตอบไม่ร้องไห้แค่ก้มหน้าเงียบแล้วตั้งใจทำงานที่ ได้รับมอบหมายงานของเขาไม่มากนักแค่ดูแลสวนหน้าบ้านและช่วยคุณธีรัตน์รดน้ำต้นไม้ในตอนเช้าชายชรามักพูดคุยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนมิวเธอรู้ไหมต้นไม้พวกนี้คล้ายคนมากถ้าดูแลด้วยใจมันจะเติบโตแม้ในดินแห้งแล้งมิวพยักหน้ายิ้มบางๆเหมือนแม่ผมเลยครับถึงจะลำบากแต่แม่ยังยิ้มให้ผมทุกวันคำพูดนั้นทำให้ธีรัตน์นิ่งไปเขามองเด็กชายด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นแปลกๆราวกับเห็นเงาของใครบางคนที่หายไปนานแต่ไม่ใช่ทุกคนในบ้านที่รู้สึกเหมือนเขาหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ที่ระเบียงชั้นบนเธอมองลงมาด้วยสายตาเย็นเฉ นิยบนั่นคือ เกษรา หลานสาวของธีรัตน์หญิงสาวที่เคยเข้าใจว่าตัวเองคือ หลานรักเพียงคนเดียว ของเจ้าของบริษัทพันล้าน คุณปู่ถึงขั้นให้เด็กสลัมมาอยู่บ้านด้วยเหรอ เธอพูดกับเลขาส่วนตัวน้ำเสียงปนดูถูก ท่านบอกว่าเด็กคนนั้น ช่วยชีวิตไว้ครับ ช่วยชีวิตเฮ้ยเด็กพวกนั้นก็ทำได้ทุกอย่างถ้ามีเงิน เธอหันกลับเข้าห้องสะบัดผมแรงด้วยความไม่พอใจ แววตาแฝงประกายริษยาเย็นวันนั้นมิวเอาขนมปังอบใหม่ใส่จานวางหน้าห้องคุณธีรัตน์เหมือนทุกวันแต่เมื่อเขากำลังจะกลับเสียงเยาะเย้ยก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ขนมปังเหรอของพว ก็บ้านจนแบบนั้นใครเขาจะกินกัน เกษราเดินออกมาจากเงามืดของทางเดินมือถือถ้วยกาแฟราคาแพงมิวหันมามองยกมือไหว้อย่างสุภาพ สวัสดีครับคุณเกศเสาหญิงสาวหัวเราะเบาๆ อย่าเรียกฉันว่า คุณ เลยมันฟังดูน่าขยะแขยงเวลาคนอย่างเธอพูด คำพูดนั้นเจ็บแปลบเหมือนมีดแต่มิวเพียงยิ้มบาง ผมแค่อยากทำดีตอบแทนคุณลุงครับ ตอบแทน หรือว่าอยากจะปีนขึ้นไปนั่งในโต๊ะเดียวกับพวกเรา มิวส่ายหน้า ไม่ครับผมไม่ต้องการอะไรนอกจากให้แม่หายดี เกษรายิ้มเย็น เราจะได้เห็นกันเด็กดี เธอเดินจากไปทิ้งถ้วยกาแฟที่ตกแตกไว้ข้างเท้ามิวคือ นั้นมิวนั่งมองท้องฟ้าจากหน้าต่างห้องเล็กๆ เขาคิดถึงแม่คิดถึงบ้านคิดถึงถนนสายเดิม ที่เต็มไปด้วยฝุ่น แม่ครับ ผมจะอดทน ผมจะไม่ทำให้แม่เสียใจ เขาไม่รู้เลยว่าเบื้องล่างคุณธีรัตน์กำลังมองเขาผ่านกระจกบานใหญ่ ชายชรายกมือแตะอกตัวเองเบา หาในใจเขามีคำถามที่ไม่กล้าพูดออกมา ทำไมเด็กคนนี้ถึงทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเจอคนในครอบครัวที่หายไป และในเงาคืนนั้น มีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหว แผนการบางอย่างจากคนในบ้านที่จะทำให้ชีวิตของมิวไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เช้าวันหนึ่งแสงแดดลอดผ่านม่านบางของห้องคุณธีรัตน์กลิ่นดอกมะลิที่มิวจัดใส่แจกันทุกวันลอยอบอวลในอากาศ ชายชรานั่งมองเด็กชายที่ก้มหน้าจัดดอกไม้อย่างตั้งใจ มิว เสียงเรียกอ่อนโยนดังขึ้น เธอเคยคิดไหมว่าทำไมชีวิตเราถึงพาให้มาเจอกัน มิวเงยหน้าขึ้นยิ้ม ผมไม่รู้ครับแต่ผมดีใจที่ได้ช่วยลุงวันนั้น ธีรัตน์พยักหน้าเบาๆดวงตาแฝงความคิดบางอย่าง บางทีมันอาจไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ ระหว่างนั้นเกษราเดินเข้ามาในห้องพร้อมแฟ้มเอกสารในมือ ปู่คะนี่คือรายงานที่ปู่ให้ฉันไปเช็คเรื่องเด็กคนนั้น มิวหันไปมองสีหน้าตื่น เขาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะถูกพูดถึงในฐานะอะไรธีรัตน์เปิดแฟ้มช้าๆในนั้นมีรูปบ้านเก่าของมิวใบแจ้งหนี้โรงพยาบาลและเอกสารบางอย่างที่ทำให้ชายชรานิ่งงันภาพถ่ายเก่าซีดจาง รูปหญิงสาว ในวัย 20 ที่ยืนยิ้มอุ้มทารกน้อยในอ้อมแขนด้านหลังภาพมีลายมือเขียนว่า ดาว มิว 12 ปีที่แล้วธีรัตน์มือสั่น เขาอ่านชื่อซ้ำอีกครั้ง ดาว หัวใจเต้นแรงอย่างไม่เป็นจังหวะ ดาว ดาวเดียวกับที่เคยทำงานอยู่ที่บริษัทฉัน เกษราขมวดคิ้ว คุณปู่หมายถึงคนที่ลาออกไปตอนท้องนั่นเหรอคะธีรัตน์นิ่งไปดวงตาสั่นระ ริกเหมือนความทรงจำที่ถูกกลบฝุ่นนานเริ่มกลับมาใช่เธอคนนั้นเคยเป็นเลขาของฉันเธอหายไปโดยไม่บอกเหตุผลเสียงของเขาเริ่มสั่นแล้วเด็กในรูปคือเกษรายิ้มเย็น หลานชายของคนใช้ไงครับปู่อย่าบอกนะว่าไม่ธีรัตน์ตวาดเบาๆจนทุกคนเงียบเขาหันมามองมิวด้วยสายตาที่สั่นสะท้านมิวแม่ของเธอชื่อดาวใช่ไหมลูกเด็กชายพยักหน้าช้าๆครับแม่ผมชื่อดาวทำไมเหรอครับลุงธีรัตน์หลับตาแน่นน้ำเสียงแผ่วเหมือนพยายามข่มความรู้สึกที่ตีขึ้นในอก เพราะแม่ของเธอเคยทำงานกับฉันและเธอคือคนที่ฉันเคยรักคำพูดนั้นตกลงกลางห้องเหมือนฟ้าผ่ากลางวันแสกๆมิวตะลึงมือกำชายเสื้อแน่น แม่แม่เคยรู้จักลุงเหรอครับไม่ใช่แค่รู้จักแต่ฉันเคยคิดจะขอเธอแต่งงาน ถ้าไม่เกิดเรื่องนั้นธีรัตน์พูดพลางหันมองรูปถ่ายในมือน้ำตาเริ่มคลอวันนั้นเธอหายไปโดยไม่บอกเหตุผลฉันตามหาอยู่หลายปีแต่ไม่พบเขาเงยหน้ามองมิวดวงตาแดงก่ำถ้าฉันไม่เข้าใจผิดมิวเธออาจจะเป็นเกษราตัดบทเสียงแข็งอย่าพูดนะครับปู่เด็กคนนั้นไม่มีวันเป็นอะไรกับเราได้แต่ธีรัตน์พูดต่อทั้งที่น้ำเสียงสั่นเธออาจจะเป็น ลูกของฉันห้องทั้งห้องเงียบเสียงลมหายใจของทุกคนแทบหยุดนิ่งมิวตัวชาสมองขาวโพลนเขามองหน้าชายชราตรงหน้าคนที่เคยคิดว่าเป็นแค่ลุงใจดี น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัวผมเป็นลูกของลุงจริงเหรอครับธีรัตน์ลุกขึ้นช้าๆมือสั่นยื่นไปแตะไหล่เด็กชายฉันอาจไม่มีหลักฐานตอนนี้แต่หัวใจของฉันบอกว่าใช่เกษราแทบกัดฟันปู่กำลังจะเสียชื่อเสียงเพราะเด็กคนนี้นะคะแต่ธีรัตน์กลับพูดช้าๆชื่อเสียงที่ไม่มีหัวใจมันไม่มีค่าอะไรเลยคืนนั้นมิวนั่งเงียบอยู่ในห้องเล็กเขามองรูปแม่บนโต๊ะไม้น้ำตาหยดลงบนกรอบรูป แม่ลุงเป็นพ่อของผมจริงเหรอครับคำถามนั้นไร้คำตอบมีเพียงลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างแต่ในความเงียบนั้น ความจริงเริ่มค่อยๆปลุกให้เรื่องราวทั้งหมดตื่นขึ้นลมเย็นพัดผ่านลานหน้าคฤหาสน์ใหญ่แต่ในใจของมิวกลับเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายตั้งแต่วันที่คุณธีรัตน์พูดคำนั้นออกมาคำว่าลูกของฉันมันยังดังสะท้อนในหัวเด็กชายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาไม่รู้ว่าควรดีใจ หรือเสียใจเพราะตั้งแต่นั้นมาทั้งบ้านก็ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปวันรุ่งขึ้นเสียงจานแตกดังขึ้นจากห้องอาหารเกษาเหวี่ยงถ้วยกาแฟลงพื้นจนแตกละเอียดปู่ จะให้เด็กคนนั้นขึ้นโต๊ะอาหารกับเราเหรอคะธีรัตน์นั่งนิ่งสีหน้าเยือกเย็นแต่แววตาเต็มไปด้วยบาดแผลเขาไม่ใช่เด็กคนนั้นอีกแล้วเขาคือลูกของฉันลูกเหรอคะเกษราหัวเราะในลำคอลูกของคนใช้ที่ปู่เคยหลงรักงั้นเหรอเสียงประชดเย็นเฉียบจนแม้แต่แม่บ้านยังกลัวจะหายใจมิวก้มหน้าแน่นไม่กล้าพูดอะไรมือเล็กกำชายกางเกงจนสั่นปู่คะถ้าปู่รับเด็กนี้เข้ามาในบ้านในตระกูลเราจะถูกหัวเราะเยาะทั้งเมืองเกษราตะโกนทั้งน้ำตาแห่งความโกรธเขาไม่มีสายเลือดสมบูรณ์ไม่มีสิทธิ์ธีรัตน์วางช้อนลงเบาๆเสียงโลหะกระทบโต๊ะหิน อ่อนกังวานไปทั่วห้องสายเลือดสมบูรณ์ไม่สำคัญเท่าหัวใจบริสุทธิ์เธอลืมแล้วหรือเกษราว่าเราเคยจนขนาดไหนก่อนฉันจะสร้างทุกอย่างขึ้นมาคำพูดนั้นทำให้หญิงสาวนิ่งอึ้งไปชั่วขณะแต่น้ำตาแห่งความโกรธยังคงรินแล้วหลานอย่างฉันล่ะคะหรือปู่จะยกทุกอย่างให้เด็กคนนั้นแทนฉันไม่ได้พูดถึงสมบัติธีรัตน์ตอบเสียงแผ่วฉันพูดถึงความยุติธรรมเสียงรองเท้ากระแทกพื้นดังขึ้นเกษราเดินเข้าไปหามิวอย่างกราดเกรี้ยวแกได้ยินใช่ไหม แกทำให้ปู่ของฉันเปลี่ยนไป มิวถอยหลังจนชนขอบโต๊ะผมไม่ได้ตั้งใจ โกหก เธอตะโกน แกแค่แกล้งทำเป็นน่าสงสารเพื่อจะได้เข้ามาอยู่ในบ้านนี้ มือของเธอยกขึ้นเหมือนจะฟาดแต่เสียงหนึ่งดังขึ้นอย่างเฉียบขาด เกษรา หยุดเดี๋ยวนี้ ธีรัตน์ลุกขึ้นทันทีน้ำเสียงสั่นแต่หนักแน่น ถ้าเธอแตะต้องเขาอีกแม้แต่นิดฉันจะไล่เธอออกจากบ้านหลังนี้ ทุกอย่างเงียบงันแม่บ้านยืนตัวแข็งมิวตัวสั่นแต่ยังพยายามกลั้นน้ำตา ลุงอย่าโกรธพี่เกดเลยครับผมผิดเองที่มาทำให้ทุกคนเดือดร้อน ธีรัตน์หันมามองเด็กชายดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ลูกไม่ผิดเลยมิวคนที่ผิดคือฉัน ที่ปล่อยให้เธอกับแม่ต้องอยู่ลำบาก มาตลอด น้ำตาหยดแรกไหลลงจากแก้มของชายชราเสียงสะอื้นของเด็กชายสั่นไหว ในความเงียบเกษาเม้มปากแน่นก่อนหันหลังเดินออกไปแต่ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความแค้น แค้นที่ฝังลึกจนเกือบกลายเป็นความมืดคืนนั้นมิวนั่งอยู่ริมหน้าต่างอีกครั้งแสงไฟจากคฤหาสน์ใหญ่สะท้อนบนดวงตาเศร้าของเขา ผมไม่ได้อยากได้อะไรเลย แค่อยากมีครอบครัวที่รักกันเท่านั้นเองคำพูดเบาๆของเด็กชายลอยหายไปกับสายลมเย็นแต่ในอีกมุมหนึ่งของบ้าน เกษรายืนอยู่ในเงามืด ในมือเธอถือโทรศัพท์กดเบอร์บางอย่างอย่างช้าๆเสียงปลายสายตอบรับ ใช่ฉันต้องการ และให้แกจัดการเด็กนั่นก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เสียงฟ้าร้องดังลั่นกลางค่ำคืนสายฝนกระหน่ำลงบนกระจกใสของคฤหาสน์ใหญ่มิวมองออกไปนอกหน้าต่างห้องทั้งห้องสว่างวาบตามแสงฟ้าแลบ หัวใจเด็กชายเต็มไปด้วยความรู้สึกแปลกประหลาดทั้งกลัวทั้งเศร้าทั้งสับสน ตั้งแต่วันนั้นที่คุณธีรัตน์ประกาศต่อหน้าทุกคนว่ามิวคือลูกของฉัน ทุกอย่างในบ้านก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลยเกษราแทบไม่มองหน้าเขาคนรับใช้หลายคนเริ่มกระซิบลับหลังบางคนถึงขั้นโยนถาดอาหารใส่ประตูห้องมิวตอนเขาเผลอเด็กสกปรกจากสลัม จะมาแย่งสมบัติของบ้านนี้ได้ยังไง คำพูดพวกนั้นยังฝังแน่นในใจแต่เขายังคงอดทนเพราะไม่ นายอยากให้คุณธีรัตน์ต้องทุกข์ใจค่ำคืนนี้คุณธีรัตน์อยู่ในห้องทำงานชั้นบนสุดในมือนั้น ถือเอกสารกองใหญ่ หนังสือมอบอำนาจและพินัยกรรมฉบับใหม่เสียงฝนข้างนอกดังปะทะหน้าต่างไม่หยุดเลขาหนุ่มยืนลังเล ท่านแน่ใจแล้วหรือครับว่าจะตั้งชื่อของเด็กคนนั้นเป็นผู้รับผลประโยชน์หลักธีรัตน์หลับตาพลางตอบเสียงหนักแน่นใช่เขาคือเลือดเนื้อของฉันเขามีสิทธิ์ในสิ่งที่ควรได้แม้จะไม่มีใครเห็นด้วยก็ตามแต่ในเงามืดนอกประตูห้องนั้นเกษรากำลังยืนฟังอยู่ดวงตาแดงก่ำด้วยความเครียดแค้นจะยกทุกอย่างให้มันจริงๆเหรอ ปู่เธอกัดฟันแน่นจนเลือดซึมริมฝีปากก่อนจะหันไปมองโทรศัพท์ในมือหน้าจอขึ้นชื่อชายคนหนึ่งไผ่คืนนี้ทำให้มันหายไปซักเสียงเธอสั่นแต่แน่วแน่ในเวลาเดียวกันมิวเดินออกจากห้องนอนเขาอยากลงไปเอาน้ำให้คุณธีรัตน์เพราะได้ยินเสียงไอจากห้องทำงานแต่ทันทีที่เขาเดินถึงทางเดินชั้นล่างก็เห็นเงาชายสองคนแปลกหน้าในชุดดำแอบผ่านเข้ามาทางประตูหลังมิวขมวดคิ้วใครกันเขาแอบตามไปอย่างเงียบๆจนถึงหน้าห้องทำงานของคุณธีรัตน์หนึ่งในชายชุดดำพูดเบาๆเจ้านายสั่งให้รีบจบคืนนี้อีกคนตอบเข้าใจแล้วก่อนหมุนลู กระบิดประตูอย่างช้าๆมีหัวใจเต้นแรงเขารีบวิ่งออกจากมุมมืดแล้วตะโกนคุณลุงระวังครับเสียงประตูเปิดพรวดพร้อมเสียงปืนดังสนั่นปังกระจกแตกกระจายทั่วห้องธีรัตน์หันขวับเห็นมิวพุ่งเข้ามาขวางตรงหน้ากระสุนเฉียดแขนเด็กชายไปนิดเดียวเลือดไหลซึมแต่เขายังยืนอยู่มิวธีรัตน์ร้องเสียงหลงก่อนจะคว้าเด็กชายเข้ามากอดแน่นเรียกรปภ.เร็ว ชายสองคนรีบหนีออกทางระเบียงแต่เกษราที่แอบดูอยู่จากชั้นบนกลับนิ่ง มือเธอสั่น จนโทรศัพท์หล่นไม่นะฉันไม่ได้ให้มันยิงเด็กภาพเด็กชายที่ยืนตัวสั่นเลือดไหลทำให้หัวใจ ทอแทบแตกสลายหลังเหตุการณ์สงบหมอประจำบ้านเข้ามาทำแผลให้มิวธีรัตน์จับมือเด็กชายแน่น น้ำตาไหลไม่หยุดลูกช่วยชีวิตฉันอีกแล้วเสียงของชายชราแผ่วเบาฉันสัญญาจะไม่ให้ใครทำร้ายลูกอีกเด็ดขาดมิวเพียงส่ายหน้าเบาๆผมไม่เป็นไรครับลุงแค่อย่าร้องไห้เลย ขณะที่ทั้งคู่กอดกันแน่นท่ามกลางแสงไฟสลัวประตูห้องค่อยๆเปิดออกเกศสาวยืนอยู่ตรงนั้นน้ำตาอาบหน้าเธอมองภาพทั้งคู่แล้วทรุดลงกับพื้นเสียงในใจเธอสั่นไหวทำไมเด็กคนนั้นถึงยังปกป้องคนที่ทำร้ายเขารุ่งเช้าฝนหยุดตกแล้วแสงแดดอ่อนส่องผ่านม่านบางไอ น้องผู้ป่วยมิวตื่นขึ้นบนเตียงโรงพยาบาลแขนซ้ายยังพันผ้าขาวแน่นคุณธีรัตน์นั่งอยู่ข้างเตียงดวงตาแดงช้ำแต่เปี่ยมด้วยความอ่อนโยนลูกตื่นแล้วเสียงเขาแผ่วเบาแต่สั่นไหวมิวพยายามยิ้มแม้จะยังอ่อนแรงผมไม่เป็นไรครับลุงอย่าเรียกลุงเลยชายชราพูดพลางยกมือลูบผมเด็กชายเรียกว่าพ่อได้ไหมเด็กชายชะงักไปน้ำตาเอ่อในตาทันทีเขาสะอื้นเบาๆก่อนพยักหน้า ครับพ่อคำเรียกคำนั้นเหมือนเสียงที่ทั้งสองรอมาทั้งชีวิตธีรัตน์ก้มลงกอดลูกแน่นน้ำตาหยดลงบนผ้าพันแผลแต่ในขณะที่บรรยากาศอบอุ่นกำลังอบละมอ อยู่ประตูห้องกลับเปิดออกอย่างแรงเกษรายืนอยู่ตรงนั้นดวงตาแดงช้ำและเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดปูไม่สิทธิ์คุณตาคะเสียงของเธอสั่นหนูทำผิดไปธีรัตน์หันไปมองหลานสาวที่ครั้งหนึ่งเขารักเหมือนลูกแท้ๆเกษราหญิงสาวทรุดลงคุกเข่าหนูไม่ได้ตั้งใจให้มันถึงขนาดนี้หนูแค่โกรธกลัวจะสูญเสียทุกอย่างน้ำตาไหลอาบแก้มแต่พอเห็นเด็กคนนั้นยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยปู่หนูกลับรู้สึกเหมือนหนูเป็นคนเลวที่สุดในโลกมิวมองเธอด้วยสายตาเศร้าแต่ไม่มีความเกลียดพี่เกดผมไม่โกรธนะครับคำพู ดังนั้นทำให้หญิงสาวนิ่งงันทั้งที่ฉันเกือบทำให้เธอตายมิวพยักหน้าเบาๆพี่เกดก็เหมือนผมแค่อยากให้คนที่รักเห็นคุณค่าเธอสะอื้นออกมาทันทีทำไมเธอถึงให้อภัยฉันได้ง่ายขนาดนั้นมิวตอบเรียบๆแต่ลึกซึ้งเพราะแม่เคยบอกว่าคนที่มีหัวใจดีจะไม่ปล่อยให้ความเกลียดทำให้ตาบอดธีรัตน์มองภาพทั้งสองคนกอดกันทั้งน้ำตาหัวใจเขาเหมือนได้รับการเยียวยาอย่างช้า ฮ่าฮ่านี่แหละครอบครัวที่แท้จริงเขาพึมพำเบาๆจากนั้นเขาเปิดแฟ้มเอกสารที่เตรียมไว้เอกสารพินัยกรรมฉบับใหม่ฉันจะไม่แบ่งสมบัติตามสายเลือดอีกต่อ นาเอาไปแต่จะแบ่งให้ตามหัวใจ เขาวางมือบนไหล่ทั้งสองคน เกษรามิวทั้งคู่จะเป็นผู้สืบทอดของฉันร่วมกัน หญิงสาวเบิกตากว้างน้ำตาไหลพรากมิวเองก็นิ่ง อึ้งไม่อยากเชื่อว่าฝันร้ายจะกลายเป็นความอบอุ่น ได้เช่นนี้หลายวันต่อมาในสวนของคฤหาสน์เสียงหัวเราะเบาๆของเด็กชายกับหญิงสาวดังสลับกับเสียงนกมิวกำลังป้อนขนมปังให้คุณธีรัตน์ที่นั่งบนเก้าอี้ไม้ใต้ต้นลั่นทม พ่อครับขนมปังนี้ ผมอบเองนะ ชายชราหัวเราะเบาๆ อร่อยกว่าที่ร้านในเมืองอีกลูก เกษรานั่งมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มบางๆเธอพูดขึ้นช้าๆ รู้ไหมฉันเพิ่ง เข้าใจว่าสมบัติจริงๆของบ้านนี้ไม่ใช่เงินแต่คือหัวใจของคนในบ้าน มิวหันมายิ้ม พี่เกดพูดเหมือนแม่เลยครับ หญิงสาวหัวเราะทั้งน้ำตา งั้นเราคงคิดเหมือนกันแล้วล่ะ แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องผ่านช่องใบไม้ภาพของเด็กชายยากจนในวันนั้นได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่ใครก็มองข้ามไม่ได้อีกต่อไปเสียงธีรัตน์เอ่ยปิดท้ายเบาๆ ไม่มีสายเลือดไหนสำคัญเท่าหัวใจที่รู้จักรักโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน หลายเดือนผ่านไปลานหน้าคฤหาสน์ที่เคยเย็นชาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของผู้คนอีกครั้งมิวในวันนี้โตขึ้นเล็กน้อยผิวคล้ำแดดแต่รอยยิ้มสดใสเขากำลังช่วยคนสวนรดน้ำต้นไม้กับเกษรา ซึ่งตอนนี้กลับกลายเป็นพี่สาวที่คอยดูแลไม่ห่าง อย่ารดแรงสิเดี๋ยวรากมันเน่า เธอว่าเสียงขามิวหัวเราะ ก็พี่เกดบอกเองว่าต้นไม้มันชอบน้ำ ชอบสิแต่ไม่ใช่จมน้ำ ทั้งคู่หัวเราะพร้อมกัน เสียงนั้นลอยไปถึงชายชราที่นั่งมองอยู่บนระเบียงคุณธีรัตน์ยกถ้วยชาขึ้น จิบเบาๆรอยยิ้มบนใบหน้าแก่ชราเต็มไปด้วยความสุขสงบที่เขาไม่เคยสัมผัสมานาน ใครจะขอ ดิดว่าเด็กชายจากชุมชนเล็กๆ จะมาทำให้บ้านหลังนี้มีชีวิตอีกครั้ง เลขาคนสนิทเอ่ยขึ้นอย่างอ่อนโยน เพราะคุณมองเห็นค่าของหัวใจคนครับ ไม่ใช่แค่ฐานะธีรัตน์พยักหน้าเบาๆ ใช่ฉันเคยสร้างอาณาจักรด้วยอำนาจแต่สุดท้ายสิ่งที่เติมเต็มหัวใจฉันกลับเป็นความเมตตาจากเด็กคนหนึ่ง ตกเย็นมิวเดินไปเยี่ยมหลุมศพแม่ที่สวนด้านหลังบ้านเขาวางดอกไม้ช่อเล็ก ลงเบาๆแล้วพูดเสียงอ่อน แม่ครับ ตอนนี้ผมมีครอบครัวแล้วนะมีพ่อมีพี่เกดทุกคนใจดีกับผมมากเลย สายลมพัดผ่านกลีบดอกไม้ปลิวไหวเหมือนคำตอบที่อ่อนโยนจาก ฟ้าผมจะตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานแล้ว จะเป็นคนดีเหมือนที่แม่เคยสอน เด็กชายหลับตายิ้ม ด้วยน้ำตาเสียงหัวใจของเขาเต้นอย่างสงบ และมั่นคงคืนนั้น หลังอาหารค่ำธีรัตน์เรียกมิวกับเกตราออกมานั่งดูดาวที่สวน หลังบ้านแสงไฟจากคฤหาสน์ส่องอ่อนๆทำให้บรรยากาศอบอุ่นราวกับบ้านในฝัน รู้ไหมลูก ตอนคนเราอยู่บนยอดเขามักจะลืมว่าพื้นดินคือสิ่งที่ค้ำจุนเราไว้ ชายชราเอ่ยพลางมองท้องฟ้า แต่เด็กคนหนึ่งที่ไม่เคยมีอะไรเลยกลับสอนฉันว่า ความรักที่แท้จริงมันไม่ต้องการสิ่งตอบแทน มิวมองหน้าพ่อแล้วพูดเบาๆ เพราะความรัก คือสิ่งเดียวที่แบ่งให้คนอื่นได้ โดยที่เรายังมีเหลืออยู่เสมอ ธีรัตน์หัวเราะทั้งน้ำตา ใช่แล้ว ลูกพ่อพูดถูกที่สุด เสียงหัวเราะเบาๆดังท่ามกลางแสงดาวเกศเสานั่งพิงไหล่คุณปู่ส่วนมิวเอนหัวลงกับแขนชายชราภาพนั้นเรียบง่าย แต่สวยงามยิ่งกว่าทรัพย์สินใดๆในสายลมอุ่นของค่ำคืนนั้นเสียงของธีรัตน์ดังขึ้นช้าๆ ชีวิตไม่ได้สวยงามเพราะเรามีมากกว่าใคร แต่มันงดงามเพราะเรารู้จักแบ่งปัน คัดถูภาพสุดท้าย เด็กชายมิวเดินออกจากประตูบ้านในเช้าวันใหม่ ในมือถือถุงขนมปังเหมือนวันแรกที่เรื่องเริ่มต้นแต่ครั้งนี้ ขาไม่ได้เดินคนเดียวเกษราเดินเคียงข้างส่วนคุณธีรัตน์ยืนส่งอยู่ที่ประตู ไปดีนะลูก มิวหันมายิ้ม ครับพ่อผมจะกลับพร้อมรอยยิ้มของทุกคนแน่นอน กล้องค่อยๆแผนขึ้นสู่ท้องฟ้าเสียงบรรยายสุดท้ายของธีรัตน์ดังขึ้นอย่างอบอุ่น เด็กชายคนหนึ่งอาจไม่มีทรัพย์สิน แต่เขามีหัวใจที่ร่ำรวยที่สุดในโลก หัวใจที่รู้จักให้โดยไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทน